เมื่อเจอปัญหาให้ใช้คาถานี้ค่ะ ทุกอย่างดีหมด ทุกอย่างกำลังดำเนินการออกมาให้ดีที่สุดสำหรับฉันเสมอ ฉันเจอแต่สิ่งที่ดี แล้วฉันจะปลอดภัย และห้ามส่งพลังงานลบๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกกลัวกังวลสงสัย กลัวสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ให้คุณปล่อยวางและสงบสติของตัวเอง ปล่อยให้ทุกอย่างมันดำเนินการของมัน และทุกอย่างมันจะดีขึ้นเมื่อเราสงบสติ และให้คุณพูดประโยคนี้บ่อยๆในทุกๆวัน ตัดความกลัวกังวลสงสัยออกไปให้หมด ฉันรู้ว่าชีวิตฉันดีขึ้นทุกวัน ชีวิตฉันเติบโตขึ้นในทุกๆวัน และทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับฉันเสมอ เมื่อฉันสงบสติ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้โค้ชนุช สวัสดีค่ะ